วันนี้ก้าวแรกของปี แต่ถ้าจะให้ดีก้าวมาซื้อรถกับเรานะ กับรถสนั่นหั่นราคาต้อนรับปีมังกรทอง TOYOTA ALTIS เครื่อง 1.6G ปี 2018 ตัวท็อปสุด จากปกติราคา 469,000 บาท วันนี้ลดเหลือเพียง 398,000 บาท ลดจุกๆไปเลย 70,000 บาท สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เอารถเก๋งซีดานขนาดใหญ่ มาฝากคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS ปี 2018 เครื่อง 1.6G ถือว่าเป็นรถเก๋งยอดฮิตตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ลดสนั่นหั่นราคาต้อนรับปีมังกรทองให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ มูลค่ามากกว่า 70,000 บาท จากปกติน้องแหม่มขาย 469,000 บาทนะคะ วันนี้เราไม่ขายค่ะ เราขายเพียง 398,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ผ่อนยาวๆไปเลย 84 งวดนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาไปชมภายนอกและภายในรถกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นปี 2018 นะคะโฉมหน้าใหม่จะเป็นโฉมหน้า minor change แบบนี้เลย สีตัวรถก็จะเป็นสีเทานะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เดิมๆโรงงานเลยนะคะ รับประกันได้เลย รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ 100%แน่นอนค่ะ นี่เลยกระจังด้านหน้าก็จะเป็นเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะดวงไฟก็ออกแบบมาทรงสปอร์ตมากๆนะคะสำหรับวัยรุ่นคือชอบมากรุ่นนี้ถือว่าเป็นยอดฮิตเลยนะคะ มองเห็นได้เยอะมากนะคะ ตามท้องถนนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ถัดมาในส่วนของล้อนะคะล้อก็จะเป็นล้อแม็กอลอยเดิมๆจากโรงงานกันเลยค่ะนี่คันนี้จะเป็นยางขอบ 16 นะคะ เป็นยางใหม่แกะกล่องทั้ง 4 เส้นนะคะ เราให้ยางใหม่แก่คุณลูกค้าไปเลย ดอกยางหนาๆเน้นๆกันไปเลย ถัดขึ้นมาด้านข้างนะคะ รถนี่เลยไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น กระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยสำหรับคันนี้ นี่เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กอลอยเช่นกัน ด้านข้างนี่เลยสีบอกเลยว่าสีสวยมาก แล้วก็เป็นสียอดฮิตรักษาดูแลง่ายนะคะ โอเค ตามมาด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ดวงไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟท้ายหรือว่าไฟเลี้ยวนะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลย ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านในนะคะ ก็กว้างขวางพรมอะไรก็คือยังใหม่กริบนะคะ สภาพเกรด A แน่นอนนะคะ บวกบวกบวกเลย ส่วนด้านล่างนะคะ เราก็จะมียางอะไหล่หรือว่าล้อสแปร์อันนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เป็นล้อใหม่เลย เครื่องมือนะคะ ก็มีมาให้ครบแม่แรง ด้านข้างซีลด้านข้างนี่คือสภาพเดิมๆจากโรงงานกันเลยค่ะลูกค้า นี่นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะสำหรับคันนี้ใครที่มองหารถอัลติสอยู่บอกเลยว่าตอนนี้หั่นราคากันแบบจุกๆเลย เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตกับแม่นาคอีกนิดนึงนี่เลย ไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยนะคะ ไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอนค่ะ โอเค ตามมาดูภายในรถกันบ้างดีกว่านะคะ มาเริ่มกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังเลย คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะคะนี่นุ่มเด้งดึงนั่งสบายแน่นอนนะคะ สายบงสาย belt ความปลอดภัยแน่นหนานะคะ มีมาให้ครบนี่เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นี่จะอยู่ตรงกลางตรงนั้นเลย นี่นะคะ ส่วนแผงประตูก็จะเป็นสองสีนะคะ จะเป็นโทนสีดำแล้วก็ตัดกับสีเบจโอ้โหตัดกันได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ โอเคมาต่อกันที่ด้านหน้า นี่เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ แผงประตูกระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะสำหรับคันนี้ และที่สำคัญนะคะคันนี้จะได้เป็นปุ่ม push start ด้วยแอร์ก็จะเป็นแบบใหม่นะคะ เป็นวงกลมนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ 3 ก้าน มี multifunction อย่างดีเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง หน้าจอเครื่องเสียงต่างๆนะคะ เชื่อมต่อ USB AUX ได้หมดเลย คอนโทรลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะตัดด้วยสีเบจเช่นกันค่ะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใครที่ขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นนะคะ อันนี้คือตอบโจทย์มากเลย ระบบแอร์ก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ที่วางแก้วก็มีมาให้ครบค่ะ ถือว่าภายในออปชั่นเพียบ และที่สำคัญนะคะ อีกนิดนึงเมื่อกี้น้องแหม่มลืม คันนี้นะคะ ถ้ารถเดี๋ยวให้ดูกุญแจ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกรถก่อน นี่นะคะ เราสามารถเปิดรถโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ เพียงแค่ใช้มือสอดไปแบบนี้ปุ๊บ นี่นะคะ เราก็สามารถเปิดรถได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาชมต่อในส่วนของห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัว 1.6G นะคะ เป็นตัวท็อปหรือว่าเครื่อง 1,600 นั่นเองนะคะ ชึบนี่นะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะนี่จะเป็น VVTi นะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบใหม่เลยนะคะ แรงแน่นอนแบตเตอรี่คือเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะกดออกเราก็เช็คให้ 30 รายการนะคะ เปลี่ยนถ่านของเหลว ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีนะคะ อันนี้ก็เป็นเดิมๆจากโรงงาน หรือว่าจะเป็นแผ่นมอกนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะของเราคือรถสภาพเกรด A แน่นอนนะคะ รถสวยรถดีและมีคุณภาพแน่นอน หัวน็อตที่ฝากระโปรงนี้ดูได้เลยนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแกะเลย เม็ดองเม็ดอาร์คคือยังกลมสวยทุกจุดนะคะ และที่สำคัญได้แผงกันความร้อนมาให้ด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจนะคะ TOYOTA ALTIS ปี 2018 เครื่อง 1.6G ตัวท็อปคันนี้นะคะ ที่เราลดให้สูงสุดมากกว่า 70,000 บาทนะคะ จากปกติ 469,000 บาท วันนี้ลดเหลือเพียง 398,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาท ใครที่สนใจหรือว่าอยากได้นะคะ ก็โทรมาได้เลยที่ 0304555 หรือว่าโทรหาน้องแบมโดยตรงได้ที่เบอร์ 0611758877 นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำอนุมัติไว จองวันนี้เพียงแค่ 888 บาทเท่านั้นนะคะ ช่วยผ่อนยาว 5 เดือนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้งหรือว่า 30,000 กิโล ดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยค่ะ เริ่มต้นแค่ 2.79 เท่านั้น ขับฟรียาวๆไปเลย 90 วันนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากได้นะคะ ก็รีบโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ